กลับมาติดตามทันโลกทันเศรษฐกิจกันต่อนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของกูรู ทอล์ค คุณธนพลชัยภาษีบรรณาธิการอาวุโสข่าวเศรษฐกิจต่างประเทศของ Spring News อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เราจะมาจับตาดูทิศทางดอกเบี้ยในเอเชียนะคะจะเป็นอย่างไร
ครับ
ไทยมีแนวโน้มที่จะปรับลดลงหรือเปล่า เพราะว่าอย่างล่าสุดกรณีล่าสุดก็คือของมาเลเซียนะคะ
ครับก็ต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยมีหลายธนาคารกลางในเอเชียนะครับที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับหลายธนาคารกลางทีเดียวเพราะว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีความไม่แน่นอนผันผวนมาตั้งแต่ต้นปีนะครับผมก็มีหลายปัจจัยหลายอย่างโดยเฉพาะ หลังจาก Brexit เนี่ยนะครับก็มีธนาคารที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ย2แห่งก็คือมาเลเซียกับไต้หวันนะครับก็วันที่ 30 มิถุนายนเนี่ยไต้หวันก็งดดอกเบี้ยติดต่อกันเป็นครั้งที่4นะครับก็ไปอยู่ที่ 1.375% แล้วก็เมื่อวานนี้เองมาเลเซียก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีนะครับไปอยู่ที่ 3.0% ลดไป 0.25% และตลอดปี 2016 ที่ผ่านมาก็มีหลายธนาคารที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปแล้วเช่นอินโดนีเซียนี่ติดต่อ 4 ครั้งเหมือนกันนะครับลงมาอยู่ที่ 6.50% นะครับแล้วก็เกาหลีใต้เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนก็ลดอัตราดอกเบี้ยไป 1.25% แต่ในการประชุมล่าสุดเมื่อวันนี้นะครับก็เกาหลีใต้ก็ไม่ได้ปรับลดเพิ่มเติมแต่อย่างไรโดยสรุปแล้วเนี่ยก็มี 2 ธนาคารที่ปรับลดหลังจาก Brexit นะครับก็คือไต้หวันและมาเลเซียเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางส่วนใหญ่ของอัตราดอกเบี้ยต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ในทิศทางขาลงเพราะว่าเนื่องจากกรณี Brexit เองกำลังเพิ่มความไม่แน่นอนให้กับเศรษฐกิจโลกมากขึ้นนะครับแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยก็จะมีการประชุมกันในวันนี้ซึ่งผลเนี่ยนะครับก็จะรู้ประมาณสักหัวค่ำในบ้านเราประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะฮะก็คาดว่าอังกฤษจะลดอัตราดอกเบี้ยลงไปอีก 0.25% นะครับอันนี้นักวิเคราะห์จากการสำรวจเนี่ยก็เห็นตรงกันมากกว่า 60-70% ก็บอกน่าจะลงไป 0.25% ก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยของอังกฤษซึ่งประกาศใช้ได้ต่ำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ 0.5% มาตั้งแต่ปี 2009 เนี่ยก็จะทำให้ไปอยู่ที่ 0.25% นะครับผมอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของอัตราดอกเบี้ยโลกแล้วก็มีที่สหรัฐอีกสหรัฐก็กำลังจะพูดว่าอะไรละฮะก็ กระแสการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐก็กำลังชะลอตัวลงนะครับจากที่คิดว่า 4 ครั้งในปีนี้ก็คาดว่าจะอยู่แค่ประมาณ 1-2 ครั้งก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจกล่าวได้พอสมควรว่าโลกกำลังอยู่ในทิศทางขาลงของอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดแรงกดดันต่ออัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยหรือไม่เพราะว่ากนง.เนี่ยนะครับก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ในการประชุมครั้งที่แล้วที่ 1.5% นะครับแต่การประชุมในเดือนหน้าก็ต้องจับตากันว่าจะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามเพื่อนบ้านบ้างหรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณรุ่งสงวนเรืองนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการผู้บริหารฝ่ายวิเคราะห์ตลาดการเงินธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับสวัสดีครับคุณรุ่งครับ
สวัสดีค่ะคุณธนพลค่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้อาจกล่าวได้ยังครับว่าอัตราทิศทางอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกเนี่ยกลับมาสู่ในทิศทางขาลงแล้วครับ
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าภาวะตลาดโลกหลัง Brexit เนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าความเสี่ยงด้านขาลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยทั้งของไทยเองหรือว่าของภูมิภาคเนี่ยมีเพิ่มขึ้นหรือแม้แต่อัตราดอกเบี้ยหรือว่าอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลในตลาดที่พัฒนาแล้วหลายๆแห่งซึ่งติดลบเนี่ยก็กลายว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ
ครับ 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 ครับผมกลายเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะตอนนี้
ค่ะ
ครับผมแล้วอย่างนี้นะครับในเอเชียหลายแห่งมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งติดต่อกันอินโดนีเซีย4ครั้งไต้หวัน4ครั้งเกาหลีใต้ก็ลดไปเมื่อเดือนที่แล้วแต่ล่าสุดไม่ลดอย่างนี้จะสร้างแรงกดดันให้กับประเทศไทยด้วยไหมฮะ
ค่ะขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยเครื่องมือทางด้านการคลังทั้งโครงการลงทุนระยะยาวนะคะแล้วก็มาตรการช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ออกมาเป็นระลอกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กำลังสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทำให้โมเมนตัมเนี่ยยังสามารถประคองตัวไปได้ขณะที่นโยบายการเงินเองเนี่ยดอกเบี้ยของไทยณระดับ
อืม
1.5% ในปัจจุบันก็ถือว่าไม่ได้แพงจนเป็นอุปสรรคต่อภาคธุรกิจนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราให้น้ำหนักมากขึ้นก็คืออัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทโดยเฉพาะเมื่อเข้าใกล้การประชุมรอบถัดไปของคณะกรรมการนโยบายการเงินก็คือวันที่3สิงหาคมนะซึ่ง
ครับ
เรามองว่ากนง.เองเนี่ยก็จะใช้ปัจจัยค่าเงินพิจารณาเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะคะแต่ว่าก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยค่าเงินบาทก็ยังไม่ได้เป็นทริกเกอร์ให้กนง.เนี่ยจะต้องรีบลดดอกเบี้ยนะคะการปรับท่าทีของแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยอาจจะใช้วิธีส่งสัญญาณด้วยการคงดอกเบี้ยแต่ว่าไม่ใช่ด้วยเสียงเอกฉันท์เหมือน9ครั้งที่ผ่านมาก่อนนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมอาจจะมีการส่งสัญญาณก่อน พูดได้ง่ายๆนะครับตอนนี้พอบอกได้ไหมฮะว่านโยบายทางการคลังของประเทศไทยเนี่ยยังมีประสิทธิภาพพอที่จะพยุงเศรษฐกิจแล้วก็ฟื้นเศรษฐกิจไปได้ในปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราเชื่อว่ายังมีประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลเพียงพอแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะคะคือเนื่องจากว่ารัฐบาลก็ใช้ความระมัดระวังในการที่จะออกแต่ละมาตรการแล้วก็โครงการต่างๆเนื่องจากก็พยายามที่จะรักษาวินัยทางการคลังด้วยแต่ว่าเราเชื่อว่ายังสามารถที่จะเกื้อหนุนให้โมเมนตัมเชิงบวกของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังสามารถไปได้นะคะ
ครับ ครับ ครับผมการประกาศอัตราดอกเบี้ยของอังกฤษคืนนี้นะฮะคาดว่าน่าจะมีการลด 0.25% ลงมาอยู่ 0.25% เนี่ยคุณรุ่งมองว่าจะส่งผลกระทบต่อโลกและต่อไทยไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าค่ำนี้เนี่ยผู้เล่นในตลาดก็คาดว่า Bank of England เนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอย่างน้อย
ครับ
25 basis point นะคะสู่ระดับ
ครับ
0.25% ดังนั้นถ้าลดลงตามคาดเนี่ยเราถือว่าตลาดก็ได้ให้ราคาตรงนี้ไปแล้ว คือทุกอย่างก็อยู่ใน
ครับ
pricing ของทั้งตลาดบอนด์แล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกไปแล้ว รวมถึงค่าเงินปอนด์ด้วย
ครับ
นะคะเนื่องจากว่าอังกฤษเนี่ยก็ได้รับผลกระทบโดยตรงจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจหลังจากตัดสินใจโหวตที่จะถอนตัวออกจากสหภาพยุโรป แต่ว่ากรณีที่ BOE เนี่ย
ครับ
ใช้ยาแรงกว่านั้นก็คือ cut rate มากกว่า 25 ปี
ครับ
หรือว่ามีการส่งสัญญาณว่าจะทำ QE หรือว่าซื้อ asset เพิ่มเติมเนี่ยเราก็เชื่อว่าตลาดก็จะตอบรับอย่างเช่นตลาดทุนนะคะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยก็จะดูสดใสมากขึ้น
ครับ
เพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็เวลคัมเรื่องสภาพคล่องส่วนเกินในระบบการเงินโลกนะคะแล้วก็ต้นทุนหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยที่อยู่ระดับต่ำทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ครับ
ก็จะทำให้บรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยยังคงสามารถที่จะประคองตัวไปได้นะคะ
ครับผม คุณรุ่งครับที่ผ่านมาทั้งในสหรัฐในอังกฤษในยุโรปเนี่ยนะครับธนาคารพาณิชย์เนี่ยกำลังเจอปัญหากับรายได้ที่ลดลงพอสมควรจากการใช้อัตราดอกเบี้ยต่ำในส่วนของเบเองและในประเทศไทยเองบรรยากาศในส่วนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็คิดว่าแล้วแต่สภาพคล่องของแต่ละธนาคารพาณิชย์นะคะแต่ว่า
ครับ ครับ
อย่างในสภาพคล่องของตลาดการเงินบ้านเราเนี่ยก็เชื่อว่าก็ยังมีล้นนะคะเพราะว่าแบงก์ก็ใช้ความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อนะคะส่วน
ครับ
เงินฝากเนี่ยเท่าที่เราเห็นก็ไม่ได้มีการแข่งขันที่จะ ใช้ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยแพงๆที่จะมาดึงเงินฝากหรือว่าแย่งเงินฝากกันเท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ย
ครับผม
เรื่องของธนาคารเนี่ยก็คิดว่าขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละแบงก์มากกว่านะคะ
ครับผมแต่โดยสรุปรวมแล้วการของการประชุมของกนง.ในเดือนหน้าเนี่ยคาดว่าจะไม่มีการประกาศลดนะฮะเพียงแต่อาจจะมีการส่งสัญญาณบางอย่างเท่านั้น
ค่ะ ค่ะเรายังคงเชื่อว่ากนง.
ครับ
น่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ 1.5% ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณรุ่งครับสำหรับวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ นั่นแหละฮะชัดเจนนะครับว่า ประเทศไทยยังพอมีประสิทธิภาพกับการใช้นโยบายทางด้านการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าเพราะฉะนั้นนโยบายทางด้านการเงินดอกเบี้ยก็เลยยังไม่มีความจำเป็นเหมือนกับในประเทศอื่นๆนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องดูกันว่านโยบายการคลังของประเทศ
ค่ะ
ทางการคลังของประเทศไทยในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะได้รับผลช้าอาจจะไม่ทันใจหรือเปล่านะครับก็ต้องดูต่อไปก็ต้องดูว่าในปีนี้จะได้ผลจริงหรือไม่นะครับไม่เช่นนั้นก็อาจจะต้องเลือกการใช้นโยบายทางการเงินก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งเมื่อกี้คุณรุ่งก็บอกว่าในการประชุมกนง.ใน เดือนหน้าเนี่ยนะครับสิงหาคมก็อาจจะมีการส่งสัญญาณก็คือว่าอาจจะมีการออกเสียงที่ไม่เป็นเอกฉันท์ของผู้เจ้าหน้าที่ผู้กำหนดนโยบายเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณถึงอัตราดอกเบี้ยในอนาคตว่าอาจจะมีการลดลงได้เช่นกันครับผม
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณธนพลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะยังคงอยู่เรื่องของ